สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาทักทายเพื่อนๆ แล้วก็มาบอกว่ามื้อนี้สิมาจัดห้องให้ลูกสาวลูกชายจ้า ลูกสาวลูกชายสิมาเยี่ยม เฮาสิจัดห้องไว้ท่าเขา ดีใจสุดๆเลย ลูกสาวลูกชายสิมาเยี่ยม ตอนนี้อยู่ในเทิงเครื่องบินอยู่ เครื่องบ่ทันได้ลง พอจัดห้องเสร็จแล้ว ก็สิไปฮับ ไปถ่าอยู่เครื่องบินจ้า มาดูกันเลย โซฟาที่เป็นที่นอนได้ด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ เบดมันก็สิมีตู้เก็บของอยู่ในนี่ ถ้าเฮาสิเก็บอิหยังเฮาก็เก็บไว้ในนี่
Yeah.
โอเค So smart. อันนี้ที่นอนเป็นลม เฮาก็จะเอามาสูบลมด้วยจ้ะ อันนี้ที่นอน Jeg tror, vi kan lukke den der først.
Ja, ja.
Hvordan vil man lukke
Ja, så kan den jo ikke komme herind.
Ah.
Både herind og derind.
Hvordan kan man gøre?
Det ene sted eller det andet sted. Behøver den at blive lukket?
Nå, nej, den skal lukke.
Ja, når de er her. Når vi ikke er her, så kan den jo godt være åben. Og få varme begge steder.
Okay.
Så finder vi ud af det, når de er her.
Mm. Okay.
Godt. Det er jo til at flytte, jo.
อืม
Være lidt varm.
ที่นอนก็จะเป็นประมาณนี้ เฮาสิเป่าลมให้มันพองขึ้นเด้จ้ะ แล้วมันก็จะเป็นเตียงนอน ก็ชั่วคราวถ้ามีแขกมีอิหยังมานอนบ้านก็จะประมาณนี้ มันจัดเก็บง่าย พอแขกไปเฮาก็แค่เอาลมออกแล้วเฮาก็พับใส่ถุงจ้ะ เก็บไปเลย เข้าชุดกัน เบิบ Så. Det er godt nu.
Nu er det fint mere der. Nu kan man ikke gøre mere.
เสร็จแล้ว เนาะ เสร็จแล้วจ้า ที่นอนของลูกสาวกับลูกชาย จะประมาณนี้ ดอกไม้ก็สวยๆ สดชื่น อากาศมื้อนี้ก็ฝนตกรินจ้า ยังบ่เห็นแดดอยู่มื้อนี้ พู้น ทางนั้นก็มีบาม โอเค เสร็จแล้วจ้า เอ้า เอาละ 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 เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ไปทางพุ้น ไปทางไหน เออ ไปพุ้น ไปนำพ่อใหญ่ <laughs> ต้องวันแต่ละสัว ฮะ ไปเลย ตรงไปเลยลูก เอ้ย หนาว เว้น เดี๋ยวนี้ เป็นไงเดนมาร์กอะ เป็นหยังล่ะ ฮะ เฮ้ย มันนั่นเลย ได้ ได้ เห็นบ่ล่ะ ได้ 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 บ่เห็นบ่ล่ะ บ่ล่ะ โอ้ โอ้ ตายเลย แปดเอ้ย แม่บอกแล้ว แม่บอกแล้ว ให้เรียนรู้ ให้เรียนรู้
ว่าฟังเขาเว้าบ่ออก
มันก็สำเนียงก็เป็นจังซั่นล่ะเนาะ เออ จะบอกเขาบ่ ไอ้ ฮะ
เรียนแล้วก็
เออ แล้วว่าจังได๋นี่ เออ เออ ใครว่าแม่บอกว่าซอยกัน ฮะ ติดต่อ แปดเอ้ย เออ หิวข้าวอยู่บ่ ได้กินหยังอยู่เทิงเครื่องบินน่ะ เออ กินโลด เขาให้กิน แซ่บบ่ไว้เทิงเครื่องบิน ของฟรีกินโลด กินได้นะ ว่าแต่จะเมา กินเบิดตัว ได้เข้าห้องน้ำในเครื่องบินบ่ล่ะ เออ ผัดไทยว่าซั่นว่า ตำไทย
Det er svært at finde et sted deroppe omkring med havudsigt.
ผัดกะเพรา ทอดปลาหมึกไข่
Et eller andet sted. Det lyder
อันนี้ส้มตำ อันนี้ไข่ดาว
Det er en lejlighed.
เล็บหลุด
Eller ikke lejlighed, det er huse.
หยัง
เล็บหลุด
Så vi tager noget koldt hotel igen.
แกะอันนั้น
Så det er fint. Det er et godt sted. Og mad og
มากินข้าวเด้อ
Det ville han da også gøre, hvis vi havde brug for
พริกกะปิเด่น
Hvis ikke det betyder noget.
เฮ็ดจังไดกินจังไดน้อบัดนี้
Ja.
แกะบ่ได้
Do you want?
ต้องเอามีดแกะ
Hmm? Do you want?
เยอะ
Red wine?
ต้องการบ่เฮีย
Mm?
บ่
And flat?
ฮะถ้าบ่เอาติ
เอาแฟตกินก็ได้เออแฟต
แต่คุณได้เอาแฟต
Kun mig er flat?
อืม
Okay. Two glasses each.
อืม
Okay.
ต้องเอา มีดตัดออกเอามา
No problem.
เออ
เอากระปุกเลยไหมสองอันเลย
นี่เลยมองเขาให้ตัด
อืม กรรไกร
อืมแซ่บอยู่นะ
มันแซ่บอยู่ถ้ากินใหม่ๆอะแฟนเดี๋ยวมันกิน
Ja, ja, hvad Dudenborg, det var vi også.
ปลาหมึกไหม
Jo, jo, de har jo lige fået det der.
อยาก
Det er blevet for
<laughs>
Så jeg i fjernsyn.
เก็บเดียวกินอยู่อ่ะของเฮ็ดสู้กินอยู่ติ
Mad du indenfor.
สิเฮ็ดหยัง
Vi ses. Yes, i lige måde.
แซ่บ
Jeg skal også hilse. Tak. Hej, hej du.
อืมอืม
Jeg skal hilse fra svigerinde.
ครับ เราว่าน้องสาวแล้ว
นี่เรามาเนี่ย
เดี๋ยวเราเทเอง
เราเทเอง
เราเท
เดี๋ยวถ่ายกินอืมแซ่บอู้เผ็ด
มันยังเผ็ด
อืม
เออเผ็ดอีหลีล่ะเผ็ด
เดี๋ยว
Oh, you're welcome.
พริกบวกกันเผ็ดย่างสุดยอดเลยแพท
อืม
Good.
ได้ส้มตำตำไทย
Mm. Good.
อันนี้ตำลาวใส่ปลาร้า
Ja. Mm.
นี่ผัดกะเพรา
Mm. Tak, Jette.
อืม ฉันไม่รู้กัน
Og squids. Mm. Ja, tak.
ที่พาหาเอาโซเอก
Ja. That's favorite.
เผ็ดอีหลี
เนี่ย
ตำบักหุ่ง
Skulle vi også på Knuthenborg eller noget på et tidspunkt?
เนาะเฮ้ย
Ja, Knuthenborg?
Ja.
Ja, safari.
อ๋อ vi har været.
Ja, ja, vi har været det.
Nå. I den der også. Vi snakker om
Ja.
Og vi snakker om der på vej tilbage. Men er tæt på Legoland. Vi har også safari.
Nå ja, Ja, Randers Regnskov.
Ja. Vi går der, vi ikke skal nok.